บนโซเชียลมีการแชร์สารพัดสูตรบำรุงไต ทั้งการกินน้ำข้าวร้อนชงไข่ขาว กินโซดามินทุกวันช่วยชะลอไตเสื่อม อย่างไรก็ตามกลับมีการเตือนกันว่าห้ามกินถั่งเช่า เพราะจะทำให้ไตวายได้ เรื่องไหนจริงเรื่องไหนเท็จ พบคำตอบในชัวร์ก่อนแชร์ checklist ร้อยเรียงเรื่องฮิตติดอันดับจากชัวร์ก่อนแชร์ อันดับที่ 5 กินถั่งเช่าทำให้ไตวายจริงหรือ
ถั่งเช่าทำให้ไตวายได้ไหมทำให้ไตวายได้ จากประสบการณ์แพทย์โรคไตเนี่ยเราก็พบว่ามีคนไข้จำนวนหนึ่งเลย โดยเฉพาะคนไข้ที่เป็นโรคไตอยู่แล้ว แล้วกินถั่งเช่าเป็นระยะหนึ่ง ปรากฏว่าการทำงานของไตมันแย่ลง พอเราหยุดถั่งเช่าปั๊บการทำงานของไตเนี่ยดีขึ้น ก็บ่งชี้ว่ามันมีโอกาสทำให้เกิดไตวาย แต่ถามว่าทุกคนที่กินถั่งเช่าเกิดไตวายไหมอาจจะไม่เป็นอย่างนั้น เช่น กินระยะสั้นๆ หรือไม่ได้เป็นโรคไต
สรุปแล้วเรื่องนี้จริงบางส่วนแชร์ต่อได้แต่ต้องอธิบายเพิ่มครับ ผู้ป่วยที่เป็นโรคไตการกินถั่งเช่าอาจทำให้อาการแย่ลงได้ ส่วนบุคคลทั่วๆไปปัจจุบันยังไม่มีงานวิจัยบ่งบอกว่าการกินถั่งเช่าจะทำให้ไตวายครับ อันดับที่ 4 5 อาหารบำรุงไตชะลอไตเสื่อมจริงหรือ
จริงบางส่วนนะเป็นอาหารที่ทำให้สุขภาพดีโดยรวมๆการกินไข่ขาวมีประโยชน์ในเรื่องของได้รับโปรตีนที่ดีป้องกันการขาดสารอาหารการกินกระเทียมทางการแพทย์ก็ยอมรับว่ามันเป็นสารที่ดีต่อสุขภาพทำให้โรคหัวใจน้อยลงแล้วก็ความดันโลหิตดีขึ้นการไหลเวียนของเลือดดีขึ้นเนื้อปลาก็เป็นโปรตีนที่ดีแล้วก็มีไขมันที่ดีแต่ว่าการกินเนื้อปลาไม่ได้รักษาโรคไตถ้าเรากินปริมาณที่เหมาะสมไม่ได้กินมากจนเกินไปก็อาจจะทำให้ไตเสื่อมช้าลงนะครับ
สรุปแล้วเรื่องนี้จริงแชร์ต่อได้แต่ต้องอธิบายเพิ่มนะครับว่าอาหารที่กล่าวมาอย่างเช่นไข่ขาวกระเทียมเนื้อปลาจัดว่าเป็นอาหารที่ดีและมีประโยชน์รวมถึงบำรุงร่างกายได้บ้างแต่ทั้งนี้ก็ควรกินในปริมาณที่พอเหมาะไม่มากเกินไปนะครับอันดับที่ 3 ดื่มน้ำผักชีช่วยล้างไตจริงหรือ
เอาผักชีมาบดทานเพื่อคิดว่าจะล้างไตไม่มีประโยชน์แน่ๆเพราะว่าแม้แต่ข้อมูลจริงๆก็ไม่ได้ช่วยตรงนั้นไม่สามารถมาล้างไตในความหมายของแพทย์แผนปัจจุบันได้
ในการแพทย์แผนไทยและแผนปัจจุบันให้ความหมายของคำว่าล้างไตไม่เหมือนกัน
ในแพทย์แผนไทยในความหมายของล้างไตคือการขับสารพิษออกจากร่างกายแต่ว่าในแพทย์แผนปัจจุบันการล้างไตของเราคือการรักษาเมื่อไตไม่ทำงานแล้ว
และถ้ามีคนลองทำตามสูตรนี้ล่ะครับ
ถ้าเป็นคนปกติคงไม่มีอันตรายแต่ว่าถ้าเกิดเป็นคนไข้ไตวายเรื้อรังระยะท้ายๆอันนี้อาจจะมีอันตรายได้เพราะผักชีมีโพแทสเซียมเยอะในคนไข้โรคไตจะขับโพแทสเซียมไม่ดีอาจจะมีผลต่อหัวใจตามมา
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่ควรแชร์ต่อครับเพราะไม่มีข้อมูลระบุว่าผักชีช่วยขับสารพิษออกจากไตได้และยิ่งต้องระวังหากเป็นผู้ป่วยไตวายเพราะผักชีอาจทำให้ไตทำงานหนักจนอันตรายได้ครับอันดับที่ 2 กินโซดามินทุกวันปรับสมดุลเลือดชะลอไตเสื่อมจริงหรือ
คือการกินโซดามินผมคิดว่าซื้อเองไม่สมควรซื้อมาทานเองอาจจะกินมากเกินไปทำให้ร่างกายเป็นด่างมากเกินไปอาจจะมีผลเสียในระยะยาวควรจะปรึกษาแพทย์ก่อนในกรณีที่มีความผิดปกติของไตโดยเฉพาะโรคไตระยะต้นเนี่ยนะครับการรักษาด้วยยาโซดามินมีผลงานทางการแพทย์บอกว่าอาจจะช่วยชะลอความเสื่อมของไตได้บ้างแต่อันนี้ก็เป็นผลงานระยะสั้นแล้วก็ยังไม่มีการติดตามในระยะยาวในผู้ป่วยที่เป็นโรคไตอย่างไรก็ดีแพทย์โรคไตมักจะให้โซดามินในกรณีที่เลือดเป็นกรดแล้วก็เป็นโรคไตระยะต้นหรือว่าโรคไตระยะสุดท้ายที่จำเป็นจะต้องปรับสมดุลของกรดด่างในร่างกายอยู่ในเกณฑ์พอเหมาะคนปกติถ้ากินโซดามินก็ไม่ได้ป้องกันโรคไตผมคิดว่าไม่ควรแชร์นะ เพราะว่าโซดามินมันไม่ใช่เป็นยาที่ปลอดภัย 100% ก็ควรจะให้แพทย์จ่ายยาเท่าที่จำเป็น
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริงไม่ควรแชร์ต่อนะครับ ยาโซดามินไม่ได้รักษาโรคไตหรือช่วยชะลอไตเสื่อมอย่างที่แชร์กัน และที่สำคัญ ยานี้จัดเป็นยาที่ต้องใช้อย่างระมัดระวัง ไม่ควรนำมากินโดยไม่ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ เพราะอาจเกิดอันตรายตามมาได้นะครับ และอันดับที่ 1 น้ำข้าวร้อนชงไข่ขาวบำรุงไตจริงหรือ
น้ำข้าวกับไข่ขาวเนี่ยมันมีประโยชน์ต่อร่างกาย แต่ว่าถามว่ารักษาโรคได้ไหมคงจะไม่ได้
จริงๆแล้วไข่ขาวนั้นก็มีใช้กับผู้ป่วยไตบางคน
คนไข้โรคไตบางคนที่มีไข่ขาวรั่วในปัสสาวะมากๆเนี่ยบางครั้งเราก็แนะนำให้กินไข่ขาวเพื่อจะไปทดแทนที่เสียไป
ไข่ขาวรั่วคืออะไรครับ
ไข่ขาวรั่วคือปกติเวลาไตปกติจะไม่ปล่อยไข่ขาวมาในปัสสาวะถ้าเราไตอักเสบการกรองนี้ก็จะผิดปกติก็จะมีไข่ขาวหรือโปรตีนรั่วมาในปัสสาวะไข่ขาวรั่วหรือว่าโปรตีนรั่วมามากๆเนี่ยการทำให้ควบคุมปริมาณเลือดทำไม่ได้ก็ทำให้เกิดอาการบวมเกิดขึ้น
ถ้าสงสัยก็ไปพบแพทย์นะครับ
ควรจะไปหาแพทย์นะฮะอย่าทิ้งไว้เพราะว่าไตอักเสบไม่ได้รับการรักษาไตจะเสื่อมลงแล้วก็สุดท้ายเป็นไตวาย
กลับมาที่สูตรน้ำข้าวและไข่ขาว ถ้าไม่รักษาโรคไต งั้นช่วยบำรุงไตไหมครับ
เป็นการบำรุงร่างกายแล้วก็เพิ่มไข่ขาวในเลือดนะครับทำให้การควบคุมเลือดดีขึ้นมันอาจจะทำให้ไตดีขึ้นเล็กน้อยนะครับแต่ว่าไม่ได้มีผลบำรุงไตโดยตรงนะครับ
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริงไม่ควรแชร์ต่อครับ น้ำข้าวร้อนชงไข่ขาวมีประโยชน์ต่อร่างกาย แต่ไม่มีหลักฐานยืนยันว่าจะช่วยบำรุงหรือรักษาโรคไตนะครับ คุณผู้ชมสามารถรับชมเนื้อหาโดยละเอียดของทั้ง 5 เรื่องฮิต และคลิปตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกกว่า 2,000 เรื่อง ได้ที่ช่อง YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ส่งเรื่องน่าสงสัยแจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จ เพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับ เข้าไปที่เพิ่มเพื่อนและค้นหา @sure and share ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์